มือถือทุกเครื่องปิดให้หมด นะครับ ท่านที่มีเด็กเล็กมาด้วย ให้เด็กเล็ก ท่านพระมหาศักดิ์พิชัยธรรมวโรสามศิลา เก้าสิบเก้า
อาทิตระโทปสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตานวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ ปัจฉิมัญญติสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสติโสพุตตาปิตัสสะภะโวธมานามหปลาอิทิมันโตชุติมันโต วันวันโตยสัทธิโนโมธมานาทังสุ อุตรัญญติสังราชาโกเอโรตัปปสาสติยคานังอาธิปติ มหา ปุริมาริสังทตละโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเม
นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มะที่ลูกทั้งหลาย ได้เคยประมาทพลาดพลั้ง ล่วงเกิน ต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานมหาเถระ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ด้วยเจตนาก็ดี มิได้เจตนาดึกก็ดี ทั้งลับหลังก็ดี ทั้งต่อหน้าก็ดี นับตั้งแต่อดีต ตราบเท่าถึงปัจจุบันนี้ ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานมหาเถระ โดยโปรดปลดโทษ และอโหสิกรรม ให้แก่ลูกทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่า เข้าสู่พระนิพพานด้วยเทอญ
ขอน้อมถวายความเคารพ แด่ดวงวิญญาณของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณ พระราชพรหมยานเถระ อดีตเจ้าวาดวัดจันทารามแห่งนี้ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง ขอโอกาสท่าน พระเถรานุเถระ ที่ได้รับอาราธนามาสวดพระพุทธมนต์ ในวันครบรอบวันมรณภาพ ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ เจ้าวาดวัดจันทารามแห่งนี้ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชพรหมยานนั้น พระเดชพระคุณนั้นเป็นพระมหาเถระ ที่ มีคุณูปการคุณ เป็นผู้ที่ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมสูง มีพรหมวิหารธรรม มีความสุขุมเยือกเย็นรอบคอบ เพราะท่านนั้น ถือว่า ท่านเป็น ผู้ทรงศีล คือมีศีลาจารวัตรงดงาม เป็นที่เคารพสักการะเชื่อถือ ของศิษยานุศิษย์โดยทั่วไป คุณธรรมเหล่านั้นล้วนเป็นคุณธรรมที่แสดงให้เห็นว่าท่านนั้นเป็นบุคคลที่ดีเลิศ หรือดีอย่างยิ่ง คุณงามความดีนั้นเราถือว่ามีคุณูปการคุณแก่ชีวิตของเรามาก ชีวิตของเราทุกๆคนนั้นใครจะมีชีวิต มีเสน่ห์เป็นที่เคารพนับถือรักใคร่ของบุคคลทั่วไปได้ก็เพราะคุณงามความดี คือคุณงามความดีนั่นเองทำให้คนเรานั้น ตายไปแล้วก็เหมือนกับว่ายังมีชีวิตอยู่ ก็ขอขอบคุณและขออนุโมทนาในกุศลเจตนา ของคณะศิษยานุศิษย์ทั้งฝ่ายบรรพชิตและฝ่ายฆราวาสไว้ณโอกาสนี้ สุดท้ายขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พลานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระประธาน ในอุโบสถวัดจันทารามแห่งนี้ความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อพระประธานที่ประดิษฐานอยู่ณมหาวิหารแห่งนี้ ขอทุกๆท่านจงเป็นผู้ปราศจากความทุกโศกโรคภัยอะไรอุปัตวันตรายต่างๆ เจริญด้วยลาภยศสุขสรรเสริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละ ปฏิภาณคุณสารสมบัติมีชีวิตสุขสงบร่มเย็นอยู่ในร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาถึงความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกๆท่านทุกๆคนเมื่อปรารถนาสิ่งใดโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นๆจงพลันสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ